อะไร เขียนด้วยจีจี เจ็บแก้ว ตัวอะไรเนี่ย อันนี้มีสองไหม เราเอเว่นเอาไป สีไหนมีสีไหม หนึ่งสองสามสี่ บัวอะไร ห้าไหม
ไม่ใช่ หนึ่งนับใหม่ดิลูก นับที่กระต่ายมีกี่ตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัว
อ๋อ